เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้เราจะมาสำรวจหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ยังไม่มีใครแก้ได้ในโลกวิทยาการคอมพิวเตอร์เลยนะครับ เป็นคำถามที่แบบว่ามีผลกระทบมูลค่ามหาศาลเป็นพันล้านดอลลาร์เลยทีเดียว คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากข้อสังเกตง่าย ๆ เลยนะครับ ว่าสำหรับคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยบางงานมันดูง่ายมากๆ ง่ายแบบเหลือเชื่อเลย แต่ในขณะเดียวกัน บางงานที่ดูเผินๆคล้ายๆกัน กลับกลายเป็นว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ อย่างปริศนาซูโดกุเนี่ย ถ้ามีคนเล่นเสร็จแล้วเอามาให้เราตรวจ โอ้โห ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ คอมพิวเตอร์ก็เหมือนกัน แป๊บเดียวก็รู้ว่าถูกหรือผิด แต่ถ้าให้เราเริ่มจากกระดานเปล่าๆ แล้วต้องหาคำตอบเองตั้งแต่ต้น อันนี้สิครับ คนละเรื่องเลย ความยากนี่ต่างกันฟ้ากับเหวเลย แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเกมปริศนานะครับ มันเป็นคุณสมบัติพื้นฐานของปัญหาทางคอมพิวเตอร์เลย อย่างเช่น วัฏจักรออยเลอร์ ที่ถามว่าเราจะลากเส้นไปตามขอบทุกเส้นในกราฟได้ไหมโดยไม่ยกดินสอ อันนี้แก้ได้แล้วนะครับ ไม่ยาก แต่พอมาเจออีกปัญหาที่คล้ายกันมาก อย่างวัฏจักรแฮมิลตันที่ถามว่าเราจะเดินทางไปให้ครบทุกจุดหรือทุกโหนดได้ไหม ปัญหานี้กลับยังไม่มีใครเจอวิธีแก้ที่มันเร็วๆเลย ทีนี้เพื่อที่จะไปต่อให้ลึกขึ้น ว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้ปัญหาบางอย่างมันยาก เราต้องมีคำจำกัดความที่ชัดเจนก่อนว่า จริง ๆ แล้วอัลกอริทึมหรือคอมพิวเตอร์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ซึ่งเรื่องนี้ต้องพาย้อนกลับไปดูไอเดียสุดเจ๋งจากยุค หนึ่งเก้าสามศูนย์ กันเลยครับ ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงอัลกอริทึมหรือก็คือชุดคำสั่งที่ชัดเจนเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อแก้ปัญหานั่นเอง แต่การจะวิเคราะห์มันได้เนี่ย เราต้องการโมเดลที่เป็นมาตรฐาน เป็นเหมือนเครื่องจักรสากล ที่ในทางทฤษฎีแล้ว สามารถคำนวณได้ทุกอย่างที่คำนวณได้ และโมเดลที่ว่านั่นก็คือ เครื่องจักรทัวริงครับผม คิดค้นโดยอลันทัวริงคนดังนั่นแหละครับ มันเป็นเครื่องมือพื้นฐานสุดๆของเราเลยนะ คือมันเป็นแค่อุปกรณ์ในทางทฤษฎีที่เรียบง่ายมาก นึกภาพตามนะครับ มีแค่เทปยาวๆ แบบไม่สิ้นสุด กับหัวอ่านที่ขยับไปมาเพื่ออ่านกับเขียนสัญลักษณ์ แค่นั้นเลย การทำงานของมันก็ง่าย ๆ เลยครับ มีแค่ สี่ อย่าง หนึ่ง คืออ่านสัญลักษณ์จากเทป สอง คือเขียนสัญลักษณ์ใหม่ลงไป สาม คือเลื่อนเทปไปซ้ายหรือขวา และ สี่ คือเปลี่ยนสถานะภายในของตัวเอง ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมว่าแค่ สี่ อย่างนี้เนี่ย มันทรงพลังพอที่จะจำลองการทำงานของคอมพิวเตอร์จริง ๆ ได้ทุกอัลกอริทึมเลยนะ โอเค พอเรามีเครื่องมือที่ทรงพลังขนาดนี้อยู่ในมือแล้ว ทีนี้ล่ะครับ เราจะเริ่มถามคำถามที่มันลึกซึ้งและน่าทึ่งยิ่งกว่าเดิม คำถามนั้นก็คือ มันมีปัญหาอะไรบ้างไหม ที่คอมพิวเตอร์ไม่มีวันตอบได้เลย และคำตอบก็คือ มีครับ น่าตกใจมากนะ คือบางปัญหามันไม่ใช่แค่ยาก แต่มันถูกพิสูจน์มาแล้วว่าเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะใช้คอมพิวเตอร์แก้ ไม่ว่าจะด้วยอัลกอริทึมแบบไหนก็ตาม แล้วเรารู้ได้ยังไง คือมันมีเทคนิคการพิสูจน์ที่ฉลาดมากๆครับ ที่เรียกว่าการทะแยงมุม หรือ diagonalization พูดง่ายๆก็คือ เราสามารถใช้ตรรกะของคอมพิวเตอร์เนี่ยแหละ ย้อนกลับมาเล่นงานตัวมันเอง เพื่อพิสูจน์ให้เห็นจะๆเลยว่า มันมีปัญหาบางอย่างที่คอมพิวเตอร์ไม่มีทางแก้ได้ เป็นการเปิดโปงขีดจำกัดที่แท้จริงของการคำนวณ เอาล่ะ พักเรื่องปัญหาที่แก้ไม่ได้ไปก่อนนะครับ เพราะสิ่งที่เราจะโฟกัสกันจริง ๆ ในวันนี้ คือปัญหาที่มันแก้ได้ แต่ดูเหมือนว่าจะต้องใช้เวลานานแบบนานมากๆ นานจนแทบจะเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติ ตอนนี้เราจะกลับมาที่ประเด็นเดิมของเรา พร้อมกับเครื่องมือใหม่ๆ ที่จะมาช่วยจำแนกประเภทของปัญหายากๆ เหล่านี้กัน อย่างแรกเลยเรามาทำความรู้จักกับกลุ่มปัญหาที่เรียกว่า Class P หรือ Polynomial Time กันก่อน กลุ่มนี้คือกลุ่มของปัญหาที่ง่ายครับ คือปัญหาที่คอมพิวเตอร์สามารถหาคำตอบได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ คิดง่ายๆว่าเป็นปัญหาที่ต่อให้ข้อมูลเยอะขึ้น เวลาที่ใช้แก้ก็เพิ่มขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป จัดการได้สบายๆ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือ Class N P หรือ Non-deterministic Polynomial Time กลุ่มนี้เนี่ยการหาคำตอบอาจจะยากมากนะครับ แต่ถ้ามีคนเอาคำตอบมาให้เราดู เราสามารถตรวจได้อย่างรวดเร็วเลยว่าคำตอบนั้นมันถูกหรือผิด ซึ่งความสัมพันธ์ของมันก็ชัดเจนอยู่นะครับ คือปัญหาทุกอย่างที่อยู่ใน P เนี่ย มันก็ต้องอยู่ใน N P ด้วยอยู่แล้วถูกไหมครับ ก็ในเมื่อเราหาคำตอบได้เร็ว การตรวจคำตอบมันก็ต้องเร็วตามไปด้วยอยู่แล้ว ดังนั้นประเด็นสำคัญมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ แต่ปริศนาที่แท้จริงคำถามพันล้านดอลลาร์ก็คือ แล้วในทางกลับกลับกันละ ถ้าปัญหาไหนที่เราตรวจคำตอบได้เร็ว หรืออยู่ใน N P มันหมายความว่าเราจะสามารถหาคำตอบได้เร็ว หรืออยู่ใน P ด้วยหรือเปล่า พูดง่ายๆก็คือ P เท่ากับ N P หรือไม่ นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมด เอาละครับ การสืบสวนของเราตอนนี้จะมุ่งเป้าไปที่กลุ่มปัญหาที่เรียกได้ว่า หัวโจกของคลาส N P เลย เป็นกลุ่มปัญหาพิเศษสุดๆ ที่ทุกตัวในกลุ่มเนี่ยมันเชื่อมโยงถึงกันหมดอย่างน่าทึ่งเลยครับ กลุ่มนี้มีชื่อว่า N P complete ครับ พวกมันคือปัญหาที่ยากที่สุดในบรรดาปัญหาทั้งหมดของ N P เลยก็ว่าได้ ที่สำคัญคือ ถ้าเราสามารถหาวิธีแก้ปัญหาแค่ข้อเดียวในกลุ่มนี้ได้อย่างรวดเร็ว มันจะเหมือนกับการล้มโดมิโนตัวแรกเลยครับ คือเราจะสามารถแก้ปัญหาทั้งหมดใน N P ได้อย่างรวดเร็วไปด้วย แล้วปัญหาในกลุ่มผู้ต้องสงสัยนี้มีอะไรบ้าง โอ้โห มีแต่ตัวเป้งๆ ทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหา satisfiability ที่เกี่ยวกับตรรกะ ปัญหา Hamilton Cycle ที่เราคุยกันไปตอนต้น ปัญหา traveling salesman หรือการหาเส้นทางที่สั้นที่สุดสำหรับ salesman ปัญหา Knapsack ว่าจะจัดของลงกระเป๋ายังไงให้คุ้มค่าที่สุด ทั้งหมดนี้เป็นปัญหาที่เราเจอในชีวิตจริงตลอดเลยนะครับ จุดที่น่าทึ่งที่สุดคือการค้นพบว่าปัญหา N P complete ทั้งหมดเนี่ย มันสามารถแปลงร่างไปเป็นปัญหาข้ออื่นในกลุ่มเดียวกันได้หมดเลย มันเหมือนเป็นแก๊งเดียวกันนั่นแหละครับ ดังนั้นแค่เรา crack ปัญหาข้อเดียวได้สำเร็จ ก็เท่ากับเราทลายได้ทั้งแก๊งแล้ว แล้วนั่นก็จะเป็นการพิสูจน์ทันทีเลยว่า P เท่ากับ N P มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่ปัญหาทางทฤษฎี แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลยนะครับคำตอบของคำถามที่ว่า P เท่ากับ N P หรือไม่เนี่ย มันมีผลกระทบกับโลกของเราแบบมหาศาลเลยทีเดียว ความแตกต่างของ P กับ N P มันเห็นภาพชัดมาก เมื่อเราดูเวลาที่ใช้ในการคำนวณครับสำหรับปัญหาในคลาส P เวลาที่ใช้มันจะโตแบบพหุนาม คือยังพอจัดการไหว แต่สำหรับปัญหา N P ที่ยากๆ เวลาที่ใช้มันจะพุ่งพรวดแบบเลขชี้กำลังเลยครับ คือแค่ข้อมูลเพิ่มขึ้นนิดเดียว เวลาที่ต้องใช้ก็อาจจะมากกว่าอายุของจักรวาลไปแล้วก็ได้ มันคือความต่างระหว่างทำได้กับทำไม่ได้ในทางปฏิบัติเลย แล้วมันสำคัญยังไง ลองดูนี่นะครับ เรื่องการเข้ารหัสข้อมูล ความปลอดภัยของธุรกรรมออนไลน์ทุกวันนี้ อาศัยหลักการที่ว่าการถอดรหัสมันเป็นปัญหาที่ยาก แต่ถ้าเกิด P เท่ากับ N P ขึ้นมาล่ะ ระบบความปลอดภัยทั้งหมดอาจจะพังทลายลงได้ในพริบตาเลย หรือจะเป็นเรื่องโลจิสติก การแพทย์ ไปจนถึงปัญญาประดิษฐ์ ทุกอย่างนี้ล้วนเกี่ยวข้องกับปัญหา N P complete ทั้งสิ้น ถ้าเราแก้ได้โลกเปลี่ยนเลยนะครับ และด้วยความสำคัญระดับนี้แหละครับทำให้ปัญหานี้ถูกจัดให้เป็นหนึ่งใน เจ็ด ปัญหาแห่งสหัสวรรษ โดยสถาบันคณิตศาสตร์เคลย์ที่ตั้งรางวัลไว้สูงถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับใครก็ตามที่สามารถพิสูจน์ได้ว่า P เท่ากับ N P หรือไม่เท่ากับ N P สุดท้ายแล้วคำถามนี้ก็ยังคงเป็นหนึ่งในคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ยังรอคำตอบอยู่นะครับ ลองคิดดูเล่น ๆ สิครับว่า ถ้าวันหนึ่งเราค้นพบว่า P เท่ากับ N P จริง ๆ โลกเราจะก้าวเข้าสู่ยุคทองของการค้นพบที่ทุกอย่างเป็นไปได้ หรือว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของความปลอดภัยในโลกดิจิทัลกันแน่ เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อถึงผลกระทบที่อาจจะเปลี่ยนโลกไปตลอดกาลถ้าหากรหัสลับนี้ถูกถอดได้สำเร็จในสักวันหนึ่ง